กันครับ ของมาเต็มเลย อะไรกันนี่ โอ้โห แกะดูหน่อยสิ โอ้โห จึ๊บจึ๊บจึ๊บ โอ้โห อะไรนี่ โอ้โห โอ้มีบิลด้วยแล้วนี่ หนึ่งกล่อง ตันตัน และนี่ล่ะ โอ้โห ใครส่งมาให้เนาะ FC ท่านใดส่งมาให้ <laughs> ไม่ใช่หรอก ส่งให้ตัวเอง <laughs> ส่งให้ตัวเอง มโนไปก่อนว่ามี FC ส่งมาให้ โอ้โห และอันนี้อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เฮ้ย โอ้โห เสื้อ ถูกใจจริงๆ สีขาว สีน้ำเงิน โอ้โห ยังครับ ยังไม่พอครับ ยังไม่พอ ยังมีของเก่านี่ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วอีก นี่อีกหนึ่งกล่อง โอ้โห เป็นไงล่ะครับพี่น้อง ฝากติดตามแชร์วนไป Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ